สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะมารีวิว สินค้าไทย ร้านไทยจากอังกฤษเราสั่ง online เพราะว่าตอนนี้อยู่ในที่ที่ห่างไกล ก็เลยแล้วก็ด้วยหน้าที่การงานเนาะโอเคเรามาฟัง มาดูกันว่าสินค้านี้มาจากไหน สินค้านี้มาจาก นะ ภาคใต้ที่บ้านเรานี่เองก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะ ได้มา6ลูก ราคา8ปอนด์กว่า เงินอังกฤษนะ ตีเป็นเงินไทยแล้วก็360บาท เดี๋ยวเราเอาเก็บไว้ทานหลังมื้อเย็นนะจ๊ะ6ลูกมีค่ามากสำหรับเรา นานมากแล้วที่ไม่ได้กินเดี๋ยวเราจะมารีวิวตอน ปอกเปลือกรับประทานว่าข้างในเนี่ยจะรสชาติเป็นยังไง แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ